คลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งไผ่ ใบใหญ่ครับ ไผ่นี่เป็นไผ่ใบใหญ่ด้วยเนี่ย <laughs> ใหญ่มากนะครับใบเนี่ยเอาไป เฮ็ด ห่อข้าวต้มขนมนมเนยได้ครับห่อบะจ่างได้ นะครับเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันนะครับเนี่ย ขายเป็นร้อยละใบมันเนี่ยนะครับ ร้อยละไปเลย ไผ่นี่มีประโยชน์หลายครับไผ่ที่พี่น้องเห็นนี่ คือไผ่หกครับ บางชุมชน หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นไผ่หกยักษ์นะครับ อยู่สวนครูโสดอยู่จังหวัดชัยภูมิครับอยู่ในชุมชนนี่มีไผ่หกหลายนะครับ ออกดอกเมื่อปี 2562 นะครับแล้วก็ได้นำมาเพาะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ในสวนของครูโสดเนี่ยทางชุมชนเพิ่นว่าไผ่ใหญ่หรือไผ่หกใหญ่นะครับครูโสดก็เรียกว่าไผ่หกใหญ่จังหวัดชัยภูมิ นะครับชื่อไผ่หกลำต้นใหญ่อยู่จังหวัดชัยภูมิ นะครับพี่น้องสิบ่ได้งง ไผ่กอนี้เป็นไผ่ที่ เกิด จากกิ่งตอนบ่แม่นเกิดจากกิ่งตอนนะครับได้จากกิ่งตอนที่ต้นแม่เกิดจากเมล็ดนะครับ เมล็ดของไผ่หกเนี่ยของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ร่วงหล่นประมาณปี 2562 นะครับครูโสดเองก็ได้ เอามาคัดพันธุ์อยู่ในสวนกอนี้ต้นแม่ นะครับสมบูรณ์และสามารถที่จะเติบโตได้ก็เลยตอนนะครับครูโสดก็ได้ตอนออกมาแล้วนำมาปลูกเมื่อประมาณ เข้าฤดูฝนของปี565นี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้ก็ปี66เนาะ ก็ได้ระวางระบบน้ำโดยใช้ระบบน้ำเนี่ยเป็นเทปน้ำเป็นเทปน้ำพุ่งนะครับตามนี้มานะครับพี่น้องครับผมเคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลยล่ะ ผู้ส่วนเองก็ได้นำขี้ควายนะครับได้นำขี้ควาย นะครับได้นำขี้ควายเนี่ยที่เป็นน้ำดำเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผู้ส่วนสิกำให้เบิ่งนะครับเป็นขี้ควายเลยครับ นำมาโปะ ที่โคน ของต้นไผ่หกนี้ผลปรากฏว่า <coughs> เมื่อเราขี้ควายมาโปะแล้วให้น้ำ ก็จะมีหน่อเกิดขึ้น นะครับปกติไผ่นี่สิเกิดหน่อ ประมาณต้นฤดูฝนนะครับแต่นี่ยังเป็นฤดูหนาวอยู่ นะครับ ก็ประมาณเนี่ยที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่กลางเดือน กุมภาพันธ์ 2566 นะครับพี่น้องครับแต่เป็นกลางเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ ก็ได้หน่อไม้ออกมานะครับได้หน่อไม้ออกมานั่นก็แสดงและบ่งบอกว่าเป็นไผ่ที่ อุดมสมบูรณ์เป็นไผ่ที่แข็งแรงเมื่อ มีความชื้นเมื่อมีปุ๋ย นะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมเขาสามารถแทงหน่อได้นะครับแม้แต่แทงหน่อได้เขาต้นฤดูแล้งได้ครับเนี่ยเขาต้นฤดูแล้งเพิ่งผ่าน ฤดูหนาวมาหมาดๆนะครับ ก็ยังมีหนาวอยู่นะครับ ฝนก็ประปรายครั้งหนึ่งสองครั้งได้หน่อไม้ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นหน่อไผ่หก นี่คือสภาพหน่อไผ่หกหกใหญ่ชัยภูมิสามารถแทงหน่อได้เข้าสู่ฤดูแล้งนี่คือความภูมิใจของที่เฮาได้ปลูกไผ่ไว้นะครับพี่น้องครับ เป็นไผ่หกใหญ่จังหวัดชัยภูมิขอบคุณพี่น้องขอบคุณ แฟนคลับขอบคุณ ผู้ที่ติดตามทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติติดตามได้แนะนำนะครับได้ให้กำลังใจครูโสดตลอดมา เดี๋ยวครูโสดที่เฮ็ด คลิปดีๆฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นพวกพืชพวกผักพวกไผ่ช่วงนี้รีวิวไผ่ซะก่อนนะครับอยู่ในสวนของครูโสดนี่แหละนะครับปลูกพืช ปลูก พืชนานาชนิดนะครับปนปนเปเปกันไปเป็นสวนเล็กๆนะครับไม่ได้ไปโตหวือหวาอะไรมากนัก แต่ว่าที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแห้งมันหมานทุกคนเด้อพี่น้อง